กราบสวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องค่ะพี่ๆนะวันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องนะคะ ใน EP ที่ 117 ค่ะพี่ๆนะวันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องใน EP ที่ 117 ค่ะ วันนี้น้องมีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะคะพี่ๆนะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆเนาะ หลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะ พระช่องน้องเป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมค่ะพี่ๆนะ ชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะพี่ๆเนาะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้นะคะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการนะคะ ชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะพี่ๆเนาะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้นะคะ ช่องน้องเป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมนะคะพี่ๆนะ ปล่อยให้ในราคาองค์ละ400 บาทค่ะพี่ๆเนาะปล่อยให้ในราคาองค์ละ400 บาทนะคะ3องค์ 1,000 บาทค่ะพี่ๆนะ3องค์ 1,000 บาทค่ะพี่ๆ ช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะพี่ๆนะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ๆนะถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งเพิ่ม50 บาทค่ะ พี่ๆท่านไหนพร้อมโอนสะดวกโอนนะคะพี่ๆนะน้องยินดีส่งให้ฟรีค่ะพี่ๆเนาะพร้อมโอนสะดวกโอนน้องยินดีส่งให้ฟรีนะคะ ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะพี่ๆนะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้นะคะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการนะคะพี่ๆเนาะ ปล่อยให้ในราคา400 บาท3องค์ 1,100 เท่านั้นค่ะพี่ๆนะ400 บาทค่ะพี่ๆ3องค์ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะช่องทางการติดต่อค่ะ0990641307ค่ะพี่ๆนะ0990641307ค่ะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะพี่ๆเนาะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะพี่ๆนะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้นะคะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ <coughs> ขออนุญาตเริ่มที่องค์ที่1เลยค่ะพี่ๆเนาะ มีปลายทางค่ะพี่ๆนะถ้าเป็นปลายทางค่าจัดส่งเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ๆเนาะถ้าเป็นปลายทางค่าจัดส่งเพิ่ม50 บาทนะคะ เริ่มองค์แรกเป็นพ่อท่านเขียวค่ะพี่ๆนะเริ่มองค์แรกเป็นพ่อท่านเขียวค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ วัดหลงมนค่ะพี่ๆนะพ่อท่านเขียววัดหลงมนค่ะ2513ค่ะพี่ๆพศ2513ค่ะด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อลีค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อลีค่ะวัดภูน้ำเกี้ยงค่ะพี่ๆจังหวัดสระแก้วค่ะพี่ๆนะจังหวัดสระแก้วค่ะ2538ค่ะพี่ๆหลวงพ่อลีค่ะ ด้านหลังค่ะ ธรรมบันดาลค่ะพี่ๆนะเขียนธรรมบันดาลค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่3ค่ะพี่ๆนะรายการที่3ค่ะเป็น หลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบถูกใจยังไงค่ะพี่ๆนะสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเดิมค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ วัดหนองโพค่ะพี่ๆนะวัดหนองโพค่ะพศ2482ค่ะพี่ๆนะ2482ค่ะ พระครูนิวาสค่ะหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อเดิมค่ะอายุ82ปีค่ะ ด้านล่างเขียนธรรมะขันธ์ค่ะพี่ๆนะเลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีค่ะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีนะคะ วัดหนองโพค่ะพี่ๆนะ2482ค่ะพี่ๆ2482นะคะ ต่อไปรายการที่5ค่ะพี่ๆนะต่อไปรายการที่5เป็นปลากิ่งค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ วัดระหารไร่ค่ะพี่ๆนะด้านหลังเขียนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่6ค่ะพี่ๆนะรายการที่6เป็นพระสมเด็จค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ สวยเดิมเก่าเดิมทุกรูปทุกองค์เลยค่ะพี่ๆนะสวยเดิมเก่าเดิมทุกรูปทุกองค์เลยนะคะ ชอบถูกใจยังไงสนใจยังไง ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะพี่ๆพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะพระสมเด็จนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่7ค่ะพี่ๆนะรายการที่7เป็นพระสมเด็จ รายการที่7เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ปล่อยให้ในราคา400บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะ3องค์ 1,000 บาทค่ะพี่ๆองค์ละ400บาท3องค์ 1,000 บาทนะคะ สวยเดิมเก่าเดิมค่ะพี่ๆรายการที่8ค่ะพี่ๆนะรายการที่8ค่ะพระสมเด็จค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยเดิมเก่าเดิมทุกรูปทุกองค์เลยค่ะพี่ๆนะสวยเดิมเก่าเดิมทุกรูปทุกองค์เลยนะคะพี่ๆนะพระช่องน้องค่ะชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะพี่ๆเนาะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้นะคะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆนะรายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่9ค่ะพี่ๆนะต่อไปรายการที่9นะคะยังอยู่ที่พระสมเด็จค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ เก่าเดิมสวยเดิมเลยค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่10ค่ะพี่ๆนะรายการที่10ค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะพี่ๆนะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้นะคะ ดวงใจพระเครื่องค่ะพี่ๆยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆเนาะ ทุกรูปทุกองค์ค่ะพี่ๆติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะต่อไปรายการที่11ค่ะพี่ๆนะรายการที่11ค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะพี่ๆนะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่12นะคะเป็น สมเด็จเกศชัยโยค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ชอบยังไงสนใจยังไงค่ะพี่ๆติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะพี่ๆนะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะดวงใจพระเครื่องค่ะพี่ๆยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะรายการที่13นะคะพี่ๆนะรายการที่13ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะต่อไปค่ะรายการที่14นะคะพี่ๆเป็นพระสมเด็จองค์สุดท้ายของวันนี้ค่ะ เป็นพระสมเด็จองค์สุดท้ายนะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่15นะคะพี่ๆนะเป็น หลวงปู่ทวดค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อดินค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่16ค่ะพี่ๆเป็นปิดตาหลวงปู่โตะค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นปิดตาหลวงปู่โตะค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ชอบสนใจยังไงค่ะพี่ๆนะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่17ค่ะพี่ๆนะเป็น พระพุทธชินราชค่ะพี่ๆรายการที่17เป็นพระพุทธชินราชค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะสวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะรายการต่อไปค่ะรายการที่18ค่ะพี่ๆนะเป็นพระปิดตาเนื้อดินค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อดินค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ปล่อยให้ในราคาองค์ละ400บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะให้ในราคาองค์ละ400บาทค่ะ3องค์ 1,000 บาทค่ะพี่ๆเนาะราคา3องค์ 1,000 บาทค่ะช่องทางการติดต่อค่ะ0990641307ค่ะพี่ๆนะ0990641307ค่ะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะพี่ๆเนาะทักหาน้องได้ค่ะพี่ๆขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะรายการที่19ค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ พระครูวิสัยโสพลค่ะพี่ๆนะด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลค่ะหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆเขียนหลวงปู่ทิมค่ะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆต่อไปค่ะรายการต่อไปรายการที่20ค่ะพี่ๆนะ เป็น พ่อหลวงมีค่ะพี่ๆหลวงพ่อมีค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ วัดไซโพงามค่ะพี่ๆนะวัดไซโพงามค่ะอำเภอบ้านนาสารค่ะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะพี่ๆนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ หลวงพ่อมีค่ะต่อไปค่ะรายการต่อไปรายการที่21ค่ะพี่ๆเป็นหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อพรหมค่ะด้านข้างค่ะ โอ้ น้องลืมซูมกลับขออภัยด้วยค่ะพี่ๆไม่ได้มองจอเลย ด้านข้าง วัดช่องแคค่ะพี่ๆนะวัดช่องแคค่ะอำเภอตาคลีค่ะพี่ๆจังหวัดนครสวรรค์ค่ะพี่ๆนะจังหวัดนครสวรรค์ค่ะอายุ79ปีค่ะพี่ๆพรรษา59ค่ะครั้งที่1ค่ะพี่ๆหลวงพ่อพรหมค่ะ รายการที่22ค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อกลั่นค่ะพี่ๆเป็นหลวงพ่อกลั่นค่ะ2469ค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึก ในการปฏิสังขรณ์อุโบสถค่ะพี่ๆนะที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่23ค่ะพี่ๆนะรายการที่23นะคะเป็นหลวงพ่อทบค่ะพี่ๆเป็นหลวงพ่อทบค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะพระครูพิชิตพัชราจารย์ค่ะพี่ๆนะพระครูพิชิตพัชราจารย์ค่ะหลวงพ่อทบค่ะฉลองครบรอบ81พรรษาค่ะพี่ๆนะฉลองครบรอบ81พรรษาเมื่ออายุ95ปีค่ะพี่ๆเนาะเมื่ออายุ95ปีค่ะ2518ค่ะพี่ๆพ.ศ. 2518ค่ะหลวงพ่อทบค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆรายการต่อไปนะคะเป็นพระอาจารย์นำแก้วจันทร์ค่ะพี่ๆเป็นพระอาจารย์นำแก้วจันทร์ค่ะวัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุงค่ะพี่ๆเขียนที่ระลึกพระราชทานเพลิงศพค่ะพี่ๆนะที่ระลึกพระราชทานเพลิงศพนะคะ2520ค่ะพี่ๆ2520ค่ะ ด้านหลังค่ะ พระอาจารย์นำแก้วจันทร์ค่ะพี่ๆนะพระอาจารย์นำแก้วจันทร์ค่ะวัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุงค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่25เป็นหลวงพ่อเจียมค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเจียมค่ะด้านข้างค่ะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่ๆนะจังหวัดสุรินทร์ค่ะหลวงพ่อเจียมค่ะ ต่อไปค่ะรายการต่อไปรายการที่26ค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆเป็นหลวงพ่อกวยค่ะ ที่ระลึกในงานผูกพันธสีมาค่ะพี่ๆนะวัดโคสิตารามค่ะพี่ๆหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ รายการที่27ค่ะพี่ๆนะรายการที่27นะคะ สักครู่นะคะพี่ๆ ต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่27ค่ะพี่ๆเป็นหลวงปู่หมุนค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่หมุนค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ วัดบ้านจานค่ะพี่ๆวัดบ้านจานค่ะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่ๆนะจังหวัดศรีสะเกษค่ะต่อไปค่ะรายการต่อไปค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะอายุครบ80ปีค่ะพี่ๆนะอายุครบ80ปีจังหวัดสมุทรสาครค่ะพี่ๆเนาะจังหวัดสมุทรสาครนะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะรายการสุดท้ายค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ2515ค่ะพี่ๆนะพศ2515ค่ะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ค่ะพี่ๆนะสำหรับวันนี้นะคะน้องก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆเพียงเท่านี้ค่ะพี่ๆเนาะปล่อยให้ในราคาองค์ละ400บาทค่ะพี่ๆนะ3องค์ 1,000 บาทค่ะชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะ วันนี้ถ้าพูดผิดพลาดไปประการใดต้องกราบขออภัยด้วยค่ะพี่ๆนะต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอจบไว้ กราบสวัสดีค่ะ